สวัสดีครับคุณฝนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคต้อนรับเข้าสู่ขย่มขวัญคืนสยองครับผม
ค่ะ
คุณฝน เรื่องนี้นี่คือครั้งแรกที่จะมาเล่าให้พวกเราฟังกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ยังไม่เคยไปเล่าที่ไหนนะในรายการอื่นๆ
ค่ะ
โอเคคุณฝนอยู่จังหวัดอะไรครับ
ค่ะ จริงๆแล้วเป็นคนกรุงเทพ
ครับ
ค่ะแต่ตอนนี้มาอยู่ลพบุรี
แล้ว อ๋ออยู่อำเภออะไรเอ่ย
อยู่อำเภอพัฒนานิคมอะค่ะ
ซอย12นั่นเอง
<laughs> ไม่ใช่
อ่ะ
ไม่ใช่ค่ะแต่ ความจริง ความจริงเรื่องที่จะเล่าเนี่ยมันเป็นที่ เป็นแรงบันดาลใจมาจากคุณเอ
คุณเอ
คุณเอที่ค่ะที่เคยเล่าเรื่องอะไร
น้องเอที่อยู
อะไรสายดำ น้องเอ่
ลอนดอน
ค่ะ
เดี๋ยวนะพัฒนานิคมมันคือซอย12ไม่ใช่เหรอคุณฝน
เพราะว่า มันจะเป็นหลายๆซอยค่ะ
แต่บ้านผมเขาเรียกซอย12นะแถวนั้นน่ะ
ก็มันก็เข้ามาจากซอย12แล้วก็มันก็จะมีซอย10 13 14 15 18อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเค
มันก็จะเข้ามาทางหน้าเขื่อนป่าสักอะค่ะ
เขื่อนป่าสักอือหือ
ค่ะ
อ๋อก็คือตรงหน้าถนนตรงสี่แยกน่ะเขาเรียกซอย12
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อโอเค get ละ get ละ get ละ
โอเคค่ะ
อือหือ โอเคอ่ะมาเรื่องราวของคุณฝนชื่อเรื่องว่าผีหลอกแฝง
ค่ะ
เกิดขึ้นกับตัวเองเลย
คือใช่ค่ะ
มาเล่ามาเลยครับ
ค่ะ ก็ เดี๋ยวก่อนที่จะเล่านี่ขอเกริ่นหน่อยนะคะเพราะว่า คือตอนแรกอะตัวเอง ไม่เคยตั้งแต่เล็กๆเลยไม่เคยแบบมีประสบการณ์ ว่าจะมองเห็นอะไรไม่มี เซนส์นะคะ ทั้งที่จริงๆแล้วตัวเองอะอยู่ในวัด ไม่มันไม่ใช่เชิงวัดอะคือ
ครับ
เมื่อก่อนเนี้ยที่อยู่เนี่ยคือ มันเป็นตึกแถวที่ อยู่ เป็นของวัดใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ พอละเปิดหลังบ้านไปก็คือเป็นที่สวด เป็นที่ตั้งศพ
ครับ
คือที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เออ ศาลาสวดศพอ่ะ
อ่า
เปิดประตูหลังคือห่างกันประมาณสัก20 เมตร
ครับ
แล้วก็เมรุก็อยู่ตรงนั้น
ครับ
แต่ก็ไม่เคยเห็นอะไรเลยใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ก็เลยไม่ค่อยจะกลัวอะไรทั้งที่อยู่ใกล้ๆอย่างนั้น
อืม ครับ
เราก็ไม่เคยเห็นไม่เคยทั้งที่จริงๆในวัดนั้นน่ะ
อืม
และเรื่องในซอยนั้นน่ะก็คือมีคำล่ำลือมากๆว่าดุ
อืม
แต่ก็ไม่เคยเห็นอะไร
ครับ
แต่คราวนี้ พอ พอ เรามาอยู่ตอนม.1 ประมาณม.1 แล้วคราวนี้เพื่อนวันหนึ่งเพื่อนก็ชวน ให้มันเล่นผีถ้วยแก้วกัน
อืม
ทั้งคือช่วงนั้นอะคือ ถามว่า สิ่งที่เราคิดกันในสมัยนั้นอะก็คือเล่นผีตะเกียบผีถ้วยแก้วอะไรอย่างเงี้ยเด็กๆก็จะเล่นกันอยู่แล้ว เราก็เล่นเล่นกับเพื่อน
ครับ
บางครั้งเราก็เคยว่าลองให้ผีดูดน้ำก็ยังดูดได้
จริงเหรอ
เคยไหมคะคุณเจ
ไม่เคย
อ๋อใช่
ผมเล่นผีเหรียญ
เอาถ้วยมาดูดน้ำ
ดูดน้ำหมายถึงดูดหลอดเห็นๆเลยอะเหรอฮะ
เหรอ ไม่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 คือเราจะเอาน้ำใส่ในฝา เล็กๆแล้วก็ไปวางกับค่อมกับแก้ว
ครับ
เนี้ยค่ะ
อะฮะ
แล้วมันก็จะดูดน้ำเข้าไปได้ หรือไม่บางทีก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติจะออกเนี่ยเป่าเทียนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราก็เคยเล่นอย่างเงี้ยบางที
อา
เทียนก็ดับจริงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่คือ
ผมผมน่าจะเกิดไม่ทันครับ <laughs> เออมันทำได้เหรอหรือว่าผมพลาดอะไรไป
เหรอ ใช่ ใช่ไม่ไม่ไม่แต่นี่คือแบบว่าเราเล่นกันตอนเด็กๆเนี่ย
ครับ
แต่ว่าคุณเจคงเกิดไม่ทันจริงๆเพราะมันประมาณสัก30 กว่าปี40 กว่าปีมาแล้วตอนที่เรากำลังเล่นอยู่
เอ๊ยตอนนี้ผมเพิ่ง25เองแหม
ใช่
ครับ
ก็ไม่ก็ถ้าจริงๆแล้ว คุณเจจะเรียกว่าป้าก็ได้นะคะจริงๆอ่ะ
ได้ครับได้ครับป้าฝน
อ่านั่นแหละ
<laughs> ครับ
เพราะว่าอย่างเราเล่นเล่นกันนะ คือว่าบางครั้งเราก็ดันไปดันมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
ครับ
แต่เพื่อนเพื่อนคนหนึ่งเขาเชื่อมาก
อืม
เชื่อมากจนกระทั่งว่าเฮ้ย เหมือนกับเขาจะไปสื่อสารอะไรได้สักอย่าง
อะฮะ
วันหนึ่งเขาก็ชวนเราไปบ้าน เสร็จแล้วคราวนี้พอไปบ้านเสร็จ เขาก็บอก เรามาส่งมันเหมือนกับว่าให้ประทัดกันไหมเพราะว่าคนที่เขาสื่อสารบอกเนี่ยเขาเป็นเหมือนเป็นเจ้าแม่หรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
อืม
เราก็ อะไรกันนักกันหนา ทำไมถึงอยากจะ แล้วเขาก็ไม่ทำเองนะเขาก็ให้เราอ่ะเป็นบอกว่าเดี๋ยวให้เราเป็นคนทรง
ครับ อืม
บอกเอ้า แล้วเราจะเล่น เล่นกันหูขนาดนั้นเลยเหรอแล้วเราจะทำไงวะให้เพื่อนเราเชื่อ
อืมๆๆครับ ครับ
เราก็คิดอย่างนี้นะ
อืม
แล้วคราวนี้พอถึงเวลานั่งก็ไปห้องพระกันแล้วก็นั่ง
ครับ
นั่งทำสมาธิอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนเราก็แกล้งแกล้งเล่นเล่นกับเพื่อน เสร็จ สักพักหนึ่งมันรู้สึกว่ามันไม่ปกติละ
อืม
เรารู้สึกว่ามันมีบางสิ่งอ่ะ มันมีเหมือนพลังบางอย่างที่เดินวนวน วนอยู่รอบพวกเราอ่ะ เดินวนวนวนพยายามที่จะเข้ามากดเรากดเราลงกดเราลง
ครับ
ก็เดินวนอยู่3-4 รอบแล้วก็กดเราลงเสร็จ สักพักหนึ่งเรารู้สึกเฮ้ยมันไม่ไหวละ
อืม
ทำไมมันเหมือนแบบว่าหนักหนัก หนักขึ้นหนักขึ้น
อืมอือๆๆๆ
แต่คราวนี้พอดี ช่วงนั้นอ่ะ มันเหมือนมันมีพลังออกมา เหมือนการเปิดตาที่สามอ่ะ
ครับ
มันก็ ปุ้งเหมือนกับว่าแวบไป เหมือนมีพลังมาจากตรงหน้าผาก
อา
แล้วก็ผลักเข้าไป คราวนี้เขาก็เดินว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 น วนแบบ3 รอบแต่ว่าเหมือนกับว่า หมดแรง
ครับ
เหมือนกับว่าบาดเหมือนคนบาดเจ็บอ่ะ
อืมๆๆ
เดินค่อยๆเดิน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 วนวน3 รอบแล้วหายไป
อะฮะ
เสร็จคราวนี้ แล้วก็นั่งเฉยๆอยู่พักนึง
อืม
แล้วเราก็บอก ไม่เห็นมีอะไรเลยไปเล่นข้างล่างกันดีกว่าแล้วเราก็ชวนกันเล่นข้างล่าง
อืม ครับ
แล้วคือตั้งแต่วันนั้นน่ะเราก็เหมือนกับว่าเราเห็น บางสิ่งบางอย่าง แบบมันแวบแล้วก็บางครั้งก็มีเหมือนกับว่า เขามาพูดคุยสื่อสารอะไรด้วยพยายามจะสื่อสารกับเรา
ครับ
แต่ถ้าถามว่าเห็นยังไงเราก็เห็นชัดเหมือนเห็นคนเลยนะ
อืมๆๆ
เห็นกลางวันเนี้ย มันไม่ใช่เหมือนว่าเราเห็นผี ที่ว่าเป็นเงาดำๆวับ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 มาอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
แล้วก็เริ่มสื่อสาร เหมือนกับเริ่มเห็นอะไรต่างๆได้
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดสมมติวันนั้นน่ะ เหมือนกับว่าเราคงจะมีบุญเก่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ
อือฮึครับ
แล้วก็เลยทำให้เราอะสามารถที่จะหลุดจากตรงนั้นได้ถ้าไม่งั้น มันก็อาจจะแฝงเรา มาตั้งแต่ตอนนั้นใช่ไหม
อืมๆๆ
มันก็เหมือนคือที่อยากจะเล่าเนี่ยเราก็เหมือนอยากจะเตือน
ครับ
หลายๆคนที่ว่า บางครั้งอ่ะ คือสมัยที่ ป้า ตอนเด็กๆนะมันไม่มีการรับขันไม่มีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ ครับ
เราก็ทำอะไรเหมือนกับเป็นการเล่นๆกันเฉยๆอ่ะ
อือฮึ
แต่ว่าคราวนี้ถ้าเป็นสมัยเนี้ยมันเหมือนกับว่าเราไปรับขันรับครูอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืม
คือจริงๆแล้วถ้าถามมันก็คือว่าเหมือนกับเราอยากจะรู้อะไร อยากจะมีโชคมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมบางที
ครับ
มันสิ่งเหล่านี้มันก็อาจจะบันดาลให้เราได้เหมือนกับว่า
อืม
อะไรอ่ะ เหมือนกับว่าเราได้รู้อะไรพิเศษกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ รู้สึก
แต่เราก็ไม่เข้าใจเพื่อนเหมือนกัน
มีความพิเศษเยอะขึ้นอือฮึ
ใช่ใช่
ครับ ครับตอนที่ผีเข้ามาแฝงเนี่ยกลัวไหม
ก็ไม่กลัวนะ
ไม่กลัว
ใช่เพราะเรามัน เพราะว่าจริงๆแล้วที่เรารู้สึกเหมือนเปิดตาที่สามเนี่ยคือเราผลักเข้าไป
อะฮะ
และตั้งแต่นั้นน่ะรู้สึกว่า เราก็จะเหมือนกับว่าเราสามารถที่จะทำอะไรบางอย่างได้
อืม
อย่างเช่นว่า จริงๆแล้ว จริงๆแล้วเนี่ย คือ เราไม่เคยถูกอำเลย เหมือนกับว่า
ครับ
เหมือนกับว่าถ้า เคยไปนอนบ้าน เคยไปนอนพักที่บ้านหลังนึงที่เป็นคล้ายๆหอพักของบริษัทอะนะ
อืม
แล้วคราวนี้
ครับ
คนอื่นก็มานอนก็บอกเนี่ยเขาถูกอำเรื่อยเลยเดี๋ยวคนนั้นก็บอกเดี๋ยวคนนั้นก็ถูกอำคนมานอนก็จะถูกอำกันบ่อยๆแต่คราวนี้เรานอนนะมีอยู่คืนนึง
ครับ
รู้สึกเลยว่ามีคนอ่ะ เดินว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 นรอบเตียงแล้วก็เฉย
อะฮะ ครับ
เฉยเสร็จคราวนี้เราก็รำคาญแล้วก็เปิดตาขึ้นมาก็เห็นนั่งอยู่ท้ายปลายเตียง
อืม
แล้วบอกเออไปเถอะ ยังไงก็อำไม่ได้
ครับ
เออแล้วก็ ไปเที่ยวตอนนั้นไปเที่ยวกับแฟนแฟนดันพาไป ค้างอยู่บ้านที่เขาเคยไปอยู่เก่า
อือฮึ
ที่ตอนเรียนใช่ไหมฮะเสร็จแล้วคราวนี้
ครับ ครับ
เราก็นอนไปสักพักหนึ่ง
อือฮึ
หลับไปพอตื่นมาเราก็เลยสลืมสลือเราก็เห็นมี คนแก่ๆนั่งเต็มเลยนะตรงแถวประตูอะ
โอ้
แต่ว่าตอนตื่นเช้ามาแฟนบอกโอ้ยเมื่อคืนโดนอำทั้งคืนแต่ว่าเราไม่ได้นอนด้วยกันนะแต่คือเรานอนห้องหนึ่งแต่ว่าเขานอนอีกห้องหนึ่งเขานอนตรงชานอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกโอ้ยเมื่อคืนโดนผีอำทั้งคืนแต่คือเรารู้แล้วแหละเพราะว่าบ้านหลังนั้นอะเหมือนกับว่าเขาเคยไปอยู่กันเขาก็มีลูกสาวอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะชอบพอ
อา ครับ อะฮะ ครับ อะฮะ
แฟนเราก็ได้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราไปอยู่อะไรเงี้ยเหมือนกับเขาไม่พอใจอะไรเงี้ย
ครับ อะฮะ
แล้วก็เออแล้วก็ โอเคเราก็จริงๆแล้วเราไม่เคยถูกอำแล้วก็
ครับ
บางครั้งอ่ะ
อืม
มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เราไปทำงาน เป็นร้านที่ตั้งอยู่ในคล้ายๆกับ นอกห้างอ่ะ แต่ว่ามันจะเป็นทางเหมือนทางรถเข้าไปใช่ไหมคะมันก็จะเข้าไปชนประตู
ครับ ครับ อะฮะ
ร้านพอดี นั่นแหละ เสร็จแล้วคราวนี้วันหนึ่ง แล้วก็คือเป็นร้านเครื่องประดับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ
อือฮึ
มันก็จะมีชิงช้ามีอะไรแล้วมันจะเป็นตึกสองชั้นใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วมันจะมีแค่ประตูหน้า
อะฮะ
ประตูหน้าแล้วก็มีหน้าต่างบานเล็กๆอยู่ข้างหลังบนชั้นสองอยู่บาน
อืม
วันนั้นตอนเช้าเราเปิดร้านแล้วก็ ไปปัดกวาดข้างบนชั้นสอง
ครับ
ปุ๊บเราก็เห็น มีเป็นเงา
อืม
คนเนี่ยแหละ
ครับ
นั่งอยู่ตรงชิงช้ากำลังนั่งแกว่งทอดทอดแล้วก็นึกในใจบอกไป
อืม
มันก็ หน้าต่างอ่ะ เรากำลังแบบเปิดหน้าต่างไว้ใช่ไหมคะแทนที่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดสมมติว่ามีคนเปิดประตูใช่ไหมคะมันก็น่าจะหุบเข้ามาใช่ไหมคะ
ครับ อือฮึ
แต่มันดันออกไป
ครับ
นั่นแหละ เราก็เลยบอก มันคือจริงๆแล้วเราก็ไม่เชื่อว่าผีจะทำอะไรเราได้
อือฮึ
เพราะว่าผีเนี่ยเขาเป็นสิ่งที่ไม่มีร่างกายไม่มีอะไร เขาอย่างมากเขาก็
ไม่มีกายหยาบ อือฮึ
ใช่อย่างมากเขาก็แค่ ทำให้เราแบบเห็น อย่างเงี้ยแต่คือจริงๆแล้วถ้าถามไม่ได้ว่าเราไม่ได้เห็นแวบๆอะไรอย่างนั้น
ครับ
คือเราเหมือนกับว่าพอถึงเวลาเรารู้ว่าเอ้ยรู้สึกว่ามันมีวิญญาณอะไรเราก็จะจับดู
อืม
ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ครับ
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่น่ากลัว
อือฮึอือฮึ
แต่
อัน
จริงๆก็มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าให้คุณเจฟัง
ใจเย็นใจเย็นเก็บไว้เล่าครั้งหน้าเก็บไว้เล่าครั้งหน้าครับเพราะไม่งั้น
ค่ะ
เดี๋ยวครั้งหน้าจะไม่มีใครมาเล่าให้ผมฟัง <laughs> ดีไหมดีไหมอืมเก็บไว้เล่าครั้งหน้าดีกว่าเดี๋ยวผมจะได้ให้น้อง
อ้าวนึกว่า <laughs>
น้องเขาประสานไปอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ดีกว่าไหมพี่ฝน
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
คน
หรือเรียกป้าฝนก็ได้ค่ะ
ครับผมพูดเล่นผมเกิน25แล้วฮะพี่ฝน <laughs>
<laughs> โห แต่ก็อายุห่างกันเยอะอะ
ครับ อ๋อเหรออ๋อเหรอพี่ฝนเท่าไหร่แล้วโทษที
ฮะ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
50กว่าค่ะ
อืม อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
<laughs> อืม
น้าฝน
ค่ะ
เดี๋ยวเรียกน้าฝนดีกว่า
จ้า
<laughs> โอเคได้เลย
ไม่แต่จริงๆแล้วที่บอกว่าเป็นคุณเอเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจเพราะว่าคุณเออ่ะ
ครับ
พูดขึ้นมาว่า
อืม
พลังมโนแล้วก็บอกว่าบางครั้งอาจจะมีคนที่ว่า มีพลังบางอย่างอะไรเงี้ยที่เขาใช้ชีวิตอยู่อย่างธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มันก็เลยว่าเอ้ยเราก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างธรรมดา
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วเราก็รู้สึกว่านั่นแต่ว่าบางครั้งที่ว่าฟัง น้องๆฟังหลานๆน่ะที่ว่ากลัวนู่นกลัวนี่เราก็บอกว่าเฮ้ย
ครับ อืมอืม ครับ
คุณจะกลัวเขาทำไม
อ่า
เขาก็เป็นสิ่งที่ว่าไม่มีชีวิตคือไม่มีชีวิตแล้วไม่มีกายหยาบ
อ่าฮะ
อย่างมากก็ทำให้คุณแค่รู้สึก
ครับนี่แหละไอ้ไอ้คำว่ารู้สึกนี่แหละมันกลัวตรงนี้แหละฮะคนเรามักจะกลัวสิ่งที่มองไม่เห็นพี่ฝน
ใช่ไหม <laughs> แต่จริงๆถ้าถามนะ
อืม
มันไอ้สิ่งที่ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราคิดว่ามันไม่ใช่
ครับ อะฮะ
แล้วเราก็พิจารณาดูดีๆว่ามันคืออะไรกันแน่
อา ครับ
มันอาจจะเป็นจิ้งจกตุ๊กแกอะไรอย่างเงี้ยตุ๊ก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 
อะฮะ
ไปเคยอยู่บ้านหลังหนึ่งนะตอนคืนเนี่ยมันจะมีเสียงคุกคักคุกคักคุกคักทั้งที่จริงๆที่ตรงนั้นมันไม่มี
ครับ ครับ เออ ครับ
แล้วก็เลยไปดูว่ามีอะไร
แล้วมันเป็นไรครับ
ปรากฏว่ามันเป็นหนูที่มาจากท่อน้ำไม่หนูที่มาจากท่อน้ำแล้วก็วิ่ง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 ตามท่อน้ำอ่ะ
ลม อา อาๆๆๆ ครับ
มันก็จะดังชั้นสามมั่งชั้นล่างมั่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม อานี่
อืม
อันนี้คือหลักขั้นตอนของการพิสูจน์ใช่ไหมพี่ฝน
ใช่
มีสติมีสติเสร็จปุ๊บก็ไปพิสูจน์ว่ามันคืออะไร
ใช่ ถ้าอยากกลัว ใช่
แต่ส่วนมากคนจะขาดสติก่อนแล้วก็วิ่ง
ใช่
<laughs> ใช่ไหม
แต่จริงๆอ่ะถ้าถามนะ
ครับ
ระหว่างคนกับผีเนี่ย
อา
ป้ากลัวคนมากกว่านะ
อา
เคยบ้านหลังเนี้ยเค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 ยเหมือนกับว่าถูกขโมย
ครับ อะฮะ
ของบางอย่างไปแล้วก็ไปเรียก
ครับ
ก็เลยตั้งจิตบอกอืมผีป่าผีอะไรเนี้ย
อืม อืม
มาดูมาดูแลให้หน่อย
ครับ ครับ
รู้นะว่ามี
ครับ
เขาก็คงจะมาจริงๆอ่ะ แต่ว่าถ้ากับคุณเจบอกว่ายังไม่ต้องเล่าเดี๋ยวก็ไว้เล่าทีหลัง
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนใช่ นะ
ค่ะ
เดี๋ยวไว้ครั้งหน้านะฮะพี่ฝน
ค่ะ ค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับพี่ฝนครับเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมให้น้องอุ้มประสานไปอีกทีหนึ่งนะ
ค่ะค่ะสวัสดี ค่ะ
โอเคขอบคุณครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่ะ
ั บ